สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ด่วนเคลียร์ชัดเงินผู้พิการกลุ่มไหนได้วันไหน ข่าวดีลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ถึง 30 กันยายนนี้ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับตอนนี้ในที่สุดเงิน 1,000 บาทของผู้พิการนะครับ ก็รู้แล้วนะครับว่าจะเข้ากันวันไหนนะครับแต่ก็คือท่านผู้พิการส่วนใหญ่ 1,600,000 คนก็ได้รับกันไปแล้วนะครับส่วนที่ยังไม่ได้รับก็มีอีกเกือบเกือบ 400,000 คนนะครับเดี๋ยวท่านก็ไปดูนะครับว่าจะได้รับวันไหนนะครับ แล้วก็ยังมีข่าวดีนะครับว่าท่านที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนผู้พิการนะครับสามารถลงทะเบียนแล้วก็รับสิทธิ์ย้อนหลังได้นะครับ
เราจะมาพูดคุยค่ะกับคุณธนาภรณ์ พรมสุวรรณอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการค่ะสวัสดีค่ะท่านอธิบดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ที่เป็นประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนพิการ มีคนจดทะเบียนกับเราเนี่ยถึงประมาณ2ล้านคนเศษนะคะ
2 ล้านคนเศษ
2ล้านคนเศษ อันนี้ที่จดทะเบียนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จดทะเบียนก็คือต้องบกพร่องร่างกาย
ค่ะ
แล้วก็ปฏิบัติกิจวัตรประจำวันไม่สะดวกนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นคนตาบอดข้างเดียวเราก็ถือว่ายังไม่ใช่คนพิการตามนิยามนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีอยู่ประมาณ2ล้านคน ใน2ล้านคนเนี่ยครึ่งหนึ่งคือผู้สูงอายุ นะคะก็เปราะบางเข้าไปอีกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ครึ่งหนึ่งคือคนที่พิการทางการเคลื่อนไหว
ค่ะ
ประมาณ 20% เนี่ยคือลำดับ2คือหูหนวก
อื
ไม่ได้ยินนะคะ
ม ค่ะ
ก็ประมาณสัก 400,000 คน
ค่ะ
แล้วก็ลำดับที่3คือ พิการทางสายตาตาบอดนะคะก็ประมาณเกือบ
ค่ะ
200,000 คน ก็จะเห็นได้เลยกลุ่มใหญ่ๆ3กลุ่มเนี้ยใช้ชีวิตลำบากอยู่แล้ว
ค่ะ
เรามองว่าถ้าให้ลงทะเบียนเนี่ยคนพิการจะมีความยากลำบาก
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นตอนที่มีมาตรการเรื่อง 5,000 บาทของกระทรวงการคลัง ตรงนั้นเขาก็ยากลำบาก
ค่ะ
เราต้องใช้วิธีว่าเราเนี่ยค่ะลงแจ้งที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทุกจังหวัดนะคะที่อยู่ที่ศาลากลางอะค่ะให้ช่วยลงทะเบียน
ค่ะ ก็เข้าไปช่วยในการลงทะเบียนด้วยเพราะต้องยอมรับว่าแม้กระทั่งคนธรรมดาจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะเข้าถึงการลงทะเบียนออนไลน์ก็ยากในระดับหนึ่งละแต่อันนี้เป็นกลุ่มคนพิการกลายเป็นว่าเราก็ต้องให้แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเข้าไปช่วยด้วยมีจำนวนมากน้อยขนาดไหนคะ
เข้าไปช่วยในการลงทะเบียน ช่วย ก็ได้เข้าไปลงทะเบียนประมาณ 800,000 คนค่ะ
800,000 คน
แต่ว่าผ่านจริงๆก็คือ 340,000 กว่าคน
ค่ะ
นะคะแต่ในที่ไม่ผ่านเนี่ยก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เราเช็คกับกระทรวงเกษตรแล้วก็มีประมาณ 340,000 กว่าคนอีกเช่นกัน
ค่ะ
ก็แปลว่าในการที่เราช่วยในการลงทะเบียนในการที่เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ให้เนี่ยก็ได้เกิดประโยชน์นะคะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะให้ 1,000 บาทครั้งเดียว แต่ถึง
ค่ะ
2 ล้านคนค่ะใช้เงินถึง 2,000 ล้าน
ค่ะ
ที่เรามีอยู่ 8,000 ล้าน ก็แปลว่าตรงนี้เราไปใช้ แต่ใช้แบบรวดเร็ว และไม่ต้องลงทะเบียนพอไม่ต้องลงทะเบียนเนี่ยเอ๊ะกว่าจะได้ 29 พฤษภาเหมือนช้านะคะแต่ว่าเราตรวจสอบให้ทุกสิ่ง
ค่ะ อืม
คนพิการอยู่เฉยๆเลยไม่ต้องทำอะไร
ค่ะ
เราไปขอใช้บัญชี ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่เขาโอนเงินเข้าให้เป็นเบี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ตรงนี้มีประมาณ1,900,000 คน แต่มีบัญชีจริงๆประมาณ1,600,000
ค่ะ
คน อีก 300,000 คนเศษเนี่ยอันเนี้ยทางเทศบาลกับองค์การบริหารส่วนตำบล
ค่ะ
ลงไปจ่ายให้ เราก็เลยขอความกรุณาทางเทศบาลและอบต
ค่ะ
ว่าเดี๋ยวเราจะมีเงินก้อนนี้ช่วยลงไปจ่ายให้เรา
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณนะคะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ถึงแม้ว่าไม่ใช่หน้าที่ ที่ท่านต้องทำ
ค่ะ
เป็นเงินที่กองทุน แต่ท่านกรุณาที่จะลงไปจ่ายให้
ค่ะ
ถามว่ายากลำบากไหมก็ยากลำบากพอสมควร แต่ก็ไปให้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเงินก้อนแรก1,600,000เนี่ยโอนเข้าไปแล้ว
ค่ะ
ในเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ ถ้าท่านใดที่ไปตรวจสอบบัญชีเลยค่ะ
ทำไมเงินยังไม่มาจะทำยังไงล่ะคะ
เงินได้แล้วหรือยัง แต่ตอนนี้เราก็พยายามเช็คนะคะก็ได้เป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ได้เดี๋ยววันพรุ่งนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ดูในเว็บไซต์เรา ถ้าท่านยังไม่ได้ตรวจสอบได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีกลุ่มที่ว่าประมาณ 300,000 กว่าคนที่เทศบาลและอบตจะไปจ่ายให้ อันนี้โดยปกติเขาจะไปจ่ายเบี้ยประมาณวันที่ 10 ของทุกเดือนเพราะฉะนั้นถ้าหลังวันที่
ค่ะ ค่ะ
10 ท่านยังไม่ได้ติดต่อได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งประมาณ 67,000 กว่าคน อันนี้เป็นกลุ่มที่ไม่ได้รับเบี้ยความพิการ
ค่ะ ค่ะ
เช่นอาจจะฐานะดี หรืออาจจะยังไม่ทันได้ไปจดทะเบียนเพื่อรับเบี้ยความพิการ อันนี้เราให้เจ้าหน้าที่ของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลงพื้นที่
ค่ะ
ร่วมกับอาสาสมัคร ลงไปพื้นที่เลยค่ะ
อืม ค่ะ
ขอเลขบัญชีมา เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะได้พอๆกัน เพราะฉะนั้นสุดท้ายเลยหลังวันที่ 15 มิถุนายนท่านยังไม่ได้นะคะ ติดต่อที่กรมเลยค่ะ
ค่ะ
เบอร์โทรนะคะ 02 354 3388 ต่อ
ค่ะ ค่ะ
304 แล้วก็ 307
อ่ะแล้วอย่างนี้ถ้ามีคนถามมาบอกว่ายังไม่เคยไปลงทะเบียน มีบัตร คนพิการเลยจะไปลงทะเบียนในช่วงนี้เนี่ยทันไหมคะ
ก็ทันค่ะ ก็ยังทันเพราะเราขยายให้ประมาณถึง
ทันด้วยเหรอคะ
30 กันยายน
อ๋อก็คือเราขยายเวลาเพื่อให้โอกาสสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้เคยไปลงทะเบียนเลยไม่เคยได้รับสิทธิ์อะไรเลยแต่พอเราเห็นเรื่องของความช่วยเหลือแล้วรู้สึกว่าตอนนี้มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับความช่วยเหลือมีโอกาสถึงวันที่
30 กันยายนค่ะ
30 กันยายนและถ้าเกิดว่าไปลงทะเบียนหลังจากมิถุนาไปลง
ค่ะ
29 กันยายนอันนี้ก็คือยังได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลืออยู่
ก็ยังได้รับ 1,000บาท นี้แต่จ่ายครั้งเดียวนะคะ
อ๋อ ค่ะ
จ่ายครั้งเดียวเท่านั้นนะคะด้วยเงินกองทุน
ค่ะ
เพราะว่าเป็นเรื่องของการดูแลกัน
อืม
และใช้เงินกองทุนให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสถานประกอบการต่างๆ พอทราบนะคะ ว่าเราใช้เงินนี้เข้าไปช่วยแบบรวดเร็ว ก็รู้สึกว่าเป็นความภูมิใจด้วยว่าสถานประกอบการต่างๆก็ได้ช่วยเหลือคนพิการ ในภาวะที่ยากลำบาก ค่ะ
นี่นะครับจากข่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับผมสรุปได้ดังนี้นะครับผู้พิการกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่มีบัญชีธนาคารนะครับ เงินจะเข้าวันที่ 29 ที่ผ่านมานะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้รับเงินนะครับให้โทรไปแจ้งหมายเลขนี้ได้เลยนะครับ 02 354 3388 ต่อ 304 หรือ 307 ส่วนกลุ่มที่ 2 นะครับเป็นกลุ่มที่เคยได้รับเบี้ยที่อบต.กับที่เทศบาลนะครับท่านก็ไปรับเงิน 1,000 บาทพร้อมกันกับเงิน 800 บาทนะครับในวันเดียวกันเลยก็คือวันที่ 10 มิถุนายนนะครับแล้วในวันที่ 10 มิถุนายนถ้าท่านยังไม่ได้รับเงินนะครับ ท่านก็โทรไปที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับส่วนกลุ่ม 3 นะครับก็คือกลุ่มที่ไม่เคยลงทะเบียนรับเบี้ยผู้พิการนะครับแต่มีบัตรผู้พิการกลุ่มนี้นะครับจะได้รับเงินช้าไปอีกนิดนึงนะครับก็คือไม่เกินวันที่ 15 มิถุนายนนะครับถ้าภายในวันที่ 15 มิถุนายนท่านยังไม่ได้รับเงินก็ให้โทรไปที่เบอร์นี้เช่นกันนะครับแล้วก็ผู้พิการที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันมีทั้งหมด 800,000 คนนะครับ ผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์เราไม่ทิ้งกัน 340,000 คนแล้วก็มีชื่ออยู่ใน เยียวยาเกษตรกรอีก 340,000 คนนะครับรวมแล้วเกือบ 700,000 คนนะครับ จาก 2 ล้านคนซึ่งกลุ่มนี้อนาคตยังไม่แน่ไม่นอนนะครับว่าจะได้รับเงิน เยียวยากลุ่มเปราะบางคนละ 3,000 หรือไม่นะครับกำลังลุ้นอยู่นะครับแล้วก็ผู้พิการที่ยังไม่เคยลงทะเบียน สามารถลงทะเบียนผู้พิการแล้วก็สามารถรับสิทธิ์ย้อนหลังได้นะครับเปิดให้ลงทะเบียนแล้วก็รับสิทธิ์ย้อนหลังจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2563 นี้นะครับถ้าท่านไปขึ้นทะเบียนหลังจากวันนั้นแล้วท่านจะไม่มีสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดเข้าข่ายที่ไปลงทะเบียนผู้พิการได้ให้ท่านไปลงทะเบียนกันไว้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิน 30 กันยาแล้วท่านจะไม่ได้รับเงิน 1,000 บาทย้อนหลังจากเงินกองทุนนี้นะครับด่วน รัฐขยับช้า มนุษย์ล้อลุยฟ้องกับ แก๊งโกงคนพิการข่าวจากเนชั่นนะครับ รัฐขยับช้ามนุษย์ล้อลุยฟ้องกับแก๊งโกงคนพิการการออกมาแฉขบวนการโกงเงินคนพิการของเครือข่ายพิทักษ์สิทธิ์คนพิการ ซึ่งมีการเปิดประเด็นกันเมื่อเกือบ2 ปีก่อนผู้เกี่ยวข้องมีทั้งข้าราชการในกระทรวงพม.และสมาคม หรือมูลนิธิคนพิการบางแห่งที่จับมือกัน ทั้งฉกเงินค่าจ้างหักหัวคิว และปาดหน้าเค้กสิทธิประโยชน์ต่างๆที่คนพิการต้องได้รับตามกฎหมาย มูลค่าความเสียหายหลักพันล้านบาทคุณปรีดาลิ้มนนทกุลประธานเครือข่ายพิทักษ์สิทธิคนพิการ ซึ่งออกมาเคลื่อนไหวเปิดโปงเรื่องนี้ และยังเคยจัดกิจกรรมเดินประท้วง600 กิโลเมตรจากกาฬสินธุ์พื้นที่สำคัญที่พบการหักหัวคิวผู้พิการทางสติปัญญา เดินเท้าเข้ากรุงเทพมาแล้ว ในระหว่างการต่อสู้คุณปรีดาโดนผู้เกี่ยวข้องฟ้องร้องมากถึง7คดี ส่วนใหญ่เป็นข้อหาหมิ่นประมาท โดยทางเครือข่ายพิทักษ์สิทธิคนพิการ ได้ต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมและชนะคดีมาแล้ว4คดี ส่วน2คดีขาดอายุความฟ้องร้อง เหลือเพียงคดีหมิ่นประมาทที่รองเครือข่ายพิทักษ์สิทธิ คนพิการจังหวัดสมุทรสาครตกเป็นจำเลยอยู่เท่านั้นคุณปรีดาบอกว่าทั้งหมดที่ได้ต่อสู้มาแม้จะต้องลำบากขึ้นโรงขึ้นศาล แต่ก็เป็นผลดีทำให้ทางเครือข่ายคนพิการได้เอกสารสำคัญจากหน่วยราชการ และผู้แทนสมาคมคนพิการต่างๆที่นำมายื่นฟ้อง จนกลายเป็นหลักฐานสำคัญในการฟ้องกลับในข้อหาทุจริตและประพฤติมิชอบ โดยในเดือนหน้าจะยื่นฟ้อง2คดีแรก ต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบจากที่วางแผนไว้ทั้งหมด7คดี โดยมีข้าราชการและผู้แทนสมาคมคนพิการต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมแล้ว45รายโดน7คดีนะครับเอาคืน7คดีเหมือนกันนะครับสำหรับขบวนการทุจริตเงินอุดหนุนคนพิการ สืบเนื่องจากรัฐกำหนดให้นายจ้างและผู้ประกอบการเอกชน ต้องจ้างงานคนพิการหรือจ่ายเงินอุดหนุนทดแทนกรณีไม่จ้างงาน ตามมาตรา 33 34 และ 35 ของพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ จะจ้างตรงหรือจ้างเหมาบริการเช่นจัดพื้นที่ให้ขายของแบบไหนก็ได้หรือโดยจะต้องจ่ายค่าจ้างให้คนพิการเท่ากับอัตราค่าแรงขั้นต่ำเดือนละ 9,000 กว่าบาท แต่ปรากฏว่ามีขบวนการหักหัวคิว หรือไม่ก็เอาชื่อคนพิการไปเบิกเงินเข้ากระเป๋ากันดื้อๆซึ่งทางเครือข่ายพิทักษ์สิทธิคนพิการประมาณการว่าความเสียหายน่าจะอยู่ที่ราวๆปีละ 1,500 ล้านบาทที่ผ่านมาคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ หรือปปท.ได้เข้าไปตรวจสอบข้อมูลทุจริตโกงเงินคนพิการพบว่ามีมูลหลายกรณีในหลายจังหวัดแต่การเดินหน้าเอาผิดผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นไปอย่างล่าช้า ส่วนการตรวจสอบเพื่อเอาผิดของหน่วยงานในกระทรวงพม.หรือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็ไม่ค่อยคืบหน้าเช่นกัน สิ่งที่คืบหน้าเร็วกว่าคือการระดมฟ้องแกนนำคนพิการ แต่ก็ยังดีที่เครือข่ายพิทักษ์สิทธิคนพิการชนะคดี และเตรียมเดินหน้าใช้กลไกกฎหมายฟ้องร้องเอาผิดผู้เกี่ยวข้องด้วยตัวเองนี่นะครับต้องเรียกว่าตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับเป็นการเอาคืนนะครับ โดนฟ้องมา7คดีก็จะฟ้องกลับไป7คดีนะครับก็ขอเอาใจช่วยท่านประธานเครือข่ายให้ชนะทุกคดีเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้นะครับข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับวันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ